อย่างแรกนะครับ เป็นออเดิร์ฟ อย่างแรกเลย ให้ตัวนี้ก่อนเลยออเดิร์ฟ ต้องรีบออกครับแมลงวันเยอะเอาเลย ครับ
ขอบคุณครับ
เอาเลยครับ
กินหน้าอยู่แต่ว่ามัน
ไปไปใต้ก็ไม่มีอะไรเนาะมีแต่สตอมาฝากเนาะ
ผัดเม็ดมะม่วงนะครับ อย่างที่สองมาแล้วครับไก่ผัดเม็ดมะม่วง อย่างที่สองมาแล้วครับ ครับ สองของเรานะครับไก่ผัดเม็ดมะม่วงมาแล้ว
ตัดเครื่องมาแล้วตัดหางมันตัดหางต้องมือจับน่ะ ต้องมือจับนี่ อันนี้ก็เรียกอันนี้ก็เรียก
สามของเรานะครับ ปลากระพง หลงเครื่อง หลงไปเลยครับ น่ากินมาก
เออโอเคเลย อร่อยอ่ะ
อืม พงหลงเครื่อง อ้าวมาแล้วครับ
ไปเป็นชุดไปเป็นชุดไป ยกเลย วันเอานี่เอากัน
ข้าวผัดครับ
มันหล่นนะบ้านนะ
อ้าว รู้ว่าถ่ายเรื่องเดียว ไป อย่างที่หก เป็ด ต่อเนื่องกันไปเลย
พี่ยิ้มอย่างเดียวเลยพี่ไม่พูดเลย พี่ยิ้มอย่างเดียวเลยอ่ะ
โทษนะครับมาแล้วเป็ด
เป็ด
ที่วาง
ยากินนะ มียากินมีแม่เกาลักด้วยเปล่าเนี่ย
มีครับมี
ยาไส้แม่เกาลักโอ้โหอร่อยสุดๆสุดยอด
ครับครับโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ยอด
รางวัลเยอะหน่อยครับรางวัลเยอะหน่อย
มีมีงานติดมีงานติดร้านอะไรอ่ะ
ร้าน
โอ้คุณคุ้มนะคะ
อืม หมุนกัน ยำสามกรอบมาแล้วครับ
ยำสามกรอบค่ะ
นี่ครับ โอ้ อ่า อ้าวมีแล้วมีแล้วมีแล้ว นี่นี่นี่จุกจุกจุกกันไปเลย
อาหารจานใหญ่จังเลย
อืม เราก็ใส่ให้แบบจุกจุก จุกจุกมาอีกแล้วครับ
เต็ม
แล้วอยู่เหลือเล็กเหลือกินเหลือใช้ อันนี้เหลือกินเหลือใช้ เหลือกินแน่นอน มาแล้วกระเพาะปลาหน้าปู เหลือกินเหลือใช้ครับเจ้าภาพ ให้กินกันแบบจุกจุก จุกจุกไปเลยเจ้าภาพ อืม อย่างที่เก้าครับของหวานอย่างสุดท้าย